เขม่าที่ อยู่ในรูไอเสียเนี่ยก็คือ เกิดมาจาก ลูกหลวมนะครับ หลวมแล้วก็ทนใช้นะครับ ทนใช้มานานก็เลยมันควันอย่างเงี้ย มันควันอย่างเงี้ยมาเป็นระยะเวลานานนะครับ จะให้ดูนะครับ ลูก เนี่ยแหวนมันจนมันหลวมจนมันแหวนมันปลิ้นออกมาครับ แหวนมันปลิ้นออกเห็นไหม แหวนน้ำมัน ปลิ้นออกนะครับ มันหลวมหลวมเยอะจัดแล้วนะครับ อันนี้ก็คือต้องเอาสว่านเจาะ สว่านเจาะออกนะครับ แล้วก็ เอาพอร์ตกอไล่กอออกเองนะครับ หนามากนะครับ เคยเจอเยอะกว่านี้อีกนะ เจอแบบ รูเหลือเล็กๆอ่ะรูเหลือรูเท่ารูไอ้ก้นบุหรี่อ่ะนะครับ เคยเจอเยอะเล็กกว่านั้นอีกก็มีนะครับ อันนี้ก็คือ อันนี้ยังไม่เท่าไหร่นะ อันนี้ควันนะครับมันควันออกนะครับ แล้วทีนี้ ควันมันออกอย่างนี้นะครับ แล้วทีนี้ถ้าไอเสียมันระบายไม่ดีนะครับ เครื่องมันจะร้อนมากนะครับ พอมันร้อนมาก แล้วมันก็จะ มีอาการ ร้อนแล้วดับเองครับ ดับเองแล้วก็ พอเย็นก็สตาร์ทติด แล้วพอร้อนก็ดับเองนะครับ ปัญหาของมันคืออย่างนี้แหละนะครับ ไอเสียระบายไม่ทันนะครับ